ตก
โทรศัพท์
ตายแหละ
ตกน้ำในใจ
อืม
จะเพจได้จังไห้มันตกน้ำ
ว้ายจักเป็นไฟสักเขียววานกูเข้าไปกูถิ่มไว้อย่างไรเคยโปงไว้
ตายอะไรดิพ่อ
ตายขึ้น
คือบ่มาแช่ข้าวสารซะนะ
ว่าแมวแล้วตายตายขึ้นมา
อุ้ยไปซื้ออยู่ไสบ่ได้มีเด้อรุ่นนะ
มันบ่ได้ดีคือเก่าได้
อ่า
สบายดีพี่น้องเข้าสู่ขั้นตอนการเฮ็ดกินแลงเฮาพี่น้องสงสัยสิปิ้งหน่อยโพดละพี่น้องเอ้ยสิได้เอือบมาปิ้งใหม่อีกพี่น้องปิ้งปีกเป็ดพี่น้องเอ้ยเมนูแลงสิตำมะขุ่งใส่พร้อมพี่น้อง
มาหำหำลงเงี้ยงเอามาคุงแน่
เฮ็ดกินซอยกันลูกคันจั่งได้กินไว
แล้วพุ่งอยู่ใช้
ปีกเป็ด ปีกเป็ดป้าอีนางซื้อ
ไว้เฮา
ปิดแล้วโลดของมัน
อั่นอยู่ร้านบ่าวบอยให้พี่น้อง
มันเบิดแล้ว
กำลังอั่น
หน่วยน้อยกลมมาเด้
หน่วยน่ะก็กลมตัวนอนอยู่ตัวนอนตะกกอันนี้ที่หำ
กำลังสิปิ้งเพิ่นซื้อให้มาค่ำนี่แหละพี่น้อง
มันเอาบ่ถึง
โอ้
ตัว
นอนจะขี้ดินเนี่ยเอาเวิร์
เออตัวมันนอนมาทางนี้มันปิ่นหากไปตะกก
แซ่โคม
กะทันว่าไปเอาผดดิ ปิ่นหาก
อารมณ์ก็บอกปีดขาแต่เฮาปีด
อืมปิดโหลดฮะ
พายถาตัวน่ะ
เขามันเปิดเฮ้ย
พายไปไปถาตัวเฮิงปานใดโอ้ย
มาบอกปิดจะเถื่อ
ข้าวแต่ตัวเปิดจ้า
เอาเจ้าบอยเปิดเลย
เปิดก็ไม่เหรอ
อี
ไปไปไปอย่าเตียงอยู่นี่ตต้นได้มีก็เอาหน่วยหนึ่งนะเอามาโลดจักหน่วยหันมาขามค่ะจะตำถิ่นซื่อ
เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเหลืองอ่อมต่อมนัวอยู่พ่อจางหรือเค็มหรือพอดี
โอ้ย
พอดี
ๆดีแซ่
พอดีแซ่บพอดีนัว
มาจะคนนั่งนำนี่มามา
พอดีเราคิดรถเนาะนะ
เจ็ดบ่
อืมตามใจแต่บ่
กินข้าวแลงพี่น้อง
มันข่าวแข็งแม่งเด้อ
บักโหมันเผ็ดได้มึงให้ยื้อไว้ใส่หยัง
เอาผู้ก็ตายอย่างกันยังหนี
มันหนีคนบาปแล้วนั่นนะ
พิมพ์มึงอย่าไปกินโค้งมันบ่แม่นกับปูน้อย มันยำบ่ได้แตกเด้อ
เออคือนั่งตั้งมันใหญ่เนาะว่าอยู่รถมันใหญ่กว่าเนี่ย
ร้อยล้านพันปีเด้อพี่น้องเซียนยูกิเป็นหนังตักยายเงิง
มันถึงอันเด้อ
ใส่เบิร์ดอ๋อแล้วใส่เบิร์ด
นี่มันเกือบพูดกินประจำหัวแต่เขาคำใหญ่ๆอยากเขาก็กิน
กินกับปูดิบอยู่บ่น
ให้มันกินโลนะ
สวัสดีพี่น้อง
อยากสิ่งใดก็กินสิ่งนั้นโลด
มีของตำหุ่งด้วย
จะถ่ายคลิปแล้วจะไปส่งเออใครนางว่าสิไปก่อนเจ้าบ่ต้องไปกับสางเด้อ
บ่เอามาไปดอกมันเขายิ้มแล้วเขาไปหานอน
อืมเมื่อกี้ไปนอนพอ
เมื่อย กากินปีกเป็ดตัวนี้บ่สุกกระถือ
อะบ่สุกแล้วอยู่เทิงผ้าผม
สบายดีพี่น้อง เรื่องข้าใช้กระเบื้องนะบ่
หักเอาลงกินเลย อย่าเทียงหลาย
ตัวกู้น่ะคือเหี่ยวแต่ตู้เย็นอยู่เพิ่นยังเหี่ยว
มานั่งชมแล้วนอนนี่แต่มานั่งตัก
อืม
นั่งใกล้ใกล้เป็ด
ร้อยล้านพันปีได้จะเห็นมันไปหนังตักเจ้าขนาดมันแนมเห็นหนาซื้อในอู่มันก็ยังหายนะ
โอ้ยยาก
อยู่ร่วมกันบ่หมดเนี่ย
อืม
ปีกเป็ดกินไข่มันเลย แม่ไม่ค่อยเห็นไข่ลูกนะลูกมันน่ะไข่มันน่ะ
เป็ดยังก็กินได้เบิดเขาเฮ็ดมาให้อะหาเฮ็ดกินเองบ่ได้เนื้อน่ะ
ฮะฮะ
มันหัวขวัญอีก <laughs> มาถึงใจ
เอา
อย่าให้
บ่เหลือเบิ่งเอง
ตัวนี้เจ้าเอือบจังได้ก็เอือบใส่น้ำตาลใช่ไหม
ตาเก่งว่ะดี
มันก็คือกันนี่แหละ
บ่ยานมันยานมันหวานโพดนี่
ตัวเราเห็นแล้วก็เอือบใส่รสดีอันนั้นคือกันง่ายแล้วบ่ง่ายที่นางแล้วบ่
อืม
ง่ายแล้วบ่ได้กิน
องค์หญิงง่ายที่นางแล้วบ่องค์หญิง
ไม่ว่าแล้วบ่ได้กิน
บ่มีไปเอาใหายบ่
อืมอืมพอยายเชิงเขาอยู่บ่ฮะ
ถึง
อืม
เบิ่งนะหัวเข่าน่ะ
น้ำอาน้ำไม่บ่ไหมกินน้ำพ้นบ่ฮะ
อืม
เออ
อันนั้นมาอยู่ตารางพู้นแม่
ไม่ได้ว่าเก็บขึ้นมานั่นน่ะมากินนะแม่นาง
อืมให้สิไปกินอะไรนะเอ้ยบุ๋ม
นี่มายุบติแต่ได้สิเบิด
บ่เบิดก็เข้าไปตู้เย็นให้กินมื้ออื่น ให้กินมื้ออื่นเช้าจะบ่ได้ตำหลายเทื่อ
อืม
อันนี้หั้นแหล้วเห็นเขาเข้าไปตู้เย็นอยู่
อืม
มันบ่ได้เป็นหยังไดมื้ออื่นเช้าเราออกมากินอีก
มา อืม
มันจะบ่ได้ตำหลายเทื่อ
ไม่หาบ่พากะว่า
อืม
มันบอกคือตำหมักถั่วแม่นบ่
บ่แล้วตำบักถั่วมันสุกไวตำบักหุ่งนี่
อืม
แล้วเราก็กินอีกก็ได้บ่ได้เป็นหยังเป็นหยังคือจั่งนั่งซื่อๆอยู่อะนะ
อ้าอืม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 
น่านๆ
ไป
ยังเหิงตูดเขาอีก กูซ่อมเบิ่งผู้หิวข้าวยังบ่ทันฮอดหาหกคำซ้ำ
อย่าแล้วฮะ
ยัง
เอาไป
มันยังขาปีกเป็ดตัวนี้
ยังมันสาปิง
แต่ได้สมันอยากอยู่น้ำเจ้ามันบ่เห็นเบิ่นมือแงนงอกๆเจ้าก็กินแล้วก็บ่ได้สอมือ
อืม แม่น
คันเฮาไปเอาน่ะก็หายอีก
มันนั่งอยู่ซื่อๆ
อืมมันนั่งอยู่ซื่อหูก็ดอ
แม่น
เฮาไปจับดูสิบ่พิษมันอีกฮะ
อาเฮิร์ตเหรอ
งูแล้วของมากินเนาะ
แม่เต้เฮ้ย
ตอนนี้มาทอดเหรอ
ฮัลโหลเอ้ยเออ กินก่อนโลกเฮายังถ่ายคลิปจังหน่อยจังสิไป อืมอีกสิ
งูแล้ว
เออหานาทีเอาบัดนี้ฮะว่าสองสามคนบัดนี้คือเรือผู้เดียว
กินนะวะ
เออเออสิไปเลยแหละ
มากินอย่าง
เรากินจุ่มจีน
ตุ่มตีนตุ่มจริง
มีการโวยวาย
มีการโวยวายบุไปไปกินนำผู้สิปิดบ่เลยปะวะว้าวไปแล้วบาดนี้
เพิ่นยังเพิ่นยังลงบักจี้ถาดแต่บ่อันน่ะ
จ้าแกน้ำสุเพิ่นเออบ่ฮู้น้ำสุเพิ่น
พอเท้าปลาน่ะ พอเท้าปลาน่ะลงบักจี้ถาดอีแซนนี่ค่ะ
จ้ายังบ่เห็นมีไปขึ้นมาแต่ว่า อย่าว่าแม่บักเต
อืมไปหาผาอ่อนนะนาง
มันบ่ได้น้ำมูกย่อยบ่เสียใหม่ไม่ได้ปะอ้อ
โอ้ยเดี๋ยวเห็นน้ำสิเช้าเลย
อยากกินน้ำเอากินนะ
น้ำนี่เราหักสิมากินนั่นนี่อืมจ้างน้ำหนังเขาเหนียจะเจาะเนี่ยอ่ะ
ไข่ก็ไก่เนาะ
อ่ะแล้วว่ะ
โอ้ยมันก็แซ่บกว่าเลยเนาะแล้วคมราคามันก็แพงกว่า
อืม อืม
ปีกเป็ดน่ะ
อืม
เฮาก็ได้ยินเขาว่าอยู่ปีกเป็ด ปีกเป็ดหาก็
ไปกินแต่น้องเปล่าฮิ
ข้อยบ่ได้กินข้อยบ่ได้ชิม
บ่เว้าแต่พุ่นน่ะ
ตั้งแต่พูดแต่ข้าวแต่กี้พุ
มานั่งหยังอีกล่ะหึเอาลูกไปนั่งจับผู้นั้นผู้นี้ทำไมฮะ
แต่มันบ่เคยกินมันก็เลยบ่จักว่าแนวสิซื้อหั้นเด้เฮาบ่ได้เคยซื้อ
อย่าป้อนลงไหน
เว้าความเป็นจริงบ่ได้เคยซื้อมากินแล้วมันบ่จักว่าแนวซื้อก็อ่านเดือนหนึ่งไปก่อนช่วยแม่มาเตะสิดาเห็นผู้เดียวไปปัจจิไปกินปัจจุบันเด้อค่ะ
อืม อืม
เพิ่นบ่มาเฮ็ดนำกูอีกเด้อค่ะ
อืม
ดีแต่ยังบอกว่ายังถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวไฟฟ้าขึ้นมา
ขึ้นมาก็ถือดาบจั่ว
พระจะไปส่งของดำน่ะ
ใจได้ไปส่ง
เอาไงนะ
เนาะ
เอา
ใจไปส่ง
ลงแล้วก็แล่นลงไปเบิ่งเจ้า
เฮากับอีร้อยกับพุทธิยางโคโขึ้นไปหอดอันกกแดงหัน
มา
ลุกไปแล้วเอาตัวได้อีก
โอ้โหแดงเหรอ
กกแดงถูกแล้วพุ่นน่ะกกแดง
ข้างเลยข้างแดงเหรอ
เอาตัวนี้แล้ว
เออก็ยังว่ามันเห็นเจ้ามันแนมเห็นแล้วมันกันเจ้าขี่รถโค้งมันก็ลบขึ้นมามันสิมาตามทางเจ้ามันเห็นบ่เห็นแล้วมันสิมาตามทางพี่ไปหลาดย่างไปดึงลบมากกับบ่มาพืดมือ
มันเปื้อนนะเสือนะโอ้ยเอาไป
เอาคนเขาแล้วเขาตามหาบ่เห็นหาอยู่ใช้กับบ่เห็น
บ่เอ้ยมาหา หอดหาดแม่อีบุกหอดเฮือน
เอาบ่ข้ามคือบ่น้ำลงไปสนะบ่เห็นไปทางนี้บ่
บ่จักทางไป
เอา
อืมคือจะเฮาเห็นไปทางเฮือนป่าดำไปแล้วแม่ไปนำไปก็บ่เห็นติ
แม่เขาบอกเป็นหนึ่งหมู่
อืม
มันนำทางไปเลยพอมาพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหนาพี่น้อง
ไปเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ่ลุงไหมล่ะ
แต่ว่าพี่น้อง
บริบลุง
มาลูกกูอย่างไก่แฮะ
เหมือนมันดึงเข้าไปเอง
โอ้ อืมฮะหัว
ลูกเจ้าน่ะแหละอย่างเอง แม่เพิ่นเมื่อยเพิ่นมาดึงมือค่ะขาเพิ่นกระตู้เพิ่นนั่งพี่ดินอยู่นี่ป่ะ
เออ
กายหน้าเนาะไปเถอะบุ้มถ้าเราว่าคันใจสูนะอย่าเก่งแลนใส่บาดลำตองลำตอง
เออ
ตะสั่งคือยัง
เอามาดูฮะ
มันย่างไก่โห
ฮะไก่ปะเจได้ได้ของมันย่าง
ไปเองอะเนาะมีเพบอกให้ไป
ดึงขึ้นกับบ่แม่นมันสิขึ้น
จำนี่เจ้าพี่น้อง